เดิน100 ก้าวก็มิสู้เขย่า ประกอบเสียงดนตรี วันละ 5 ถึง 10 นาที อารมณ์แจ่มใส จิตใจเบิกบาน สุขภาพแข็งแรง ถ้าอะไรที่ง่ายๆ เข้ากับจังหวะดนตรี ชีวีเป็นสุข ผ่อนคลาย หัวใจของ 8 อ นอกจากอาหารอากาศอารมณ์แล้วต้องออกกำลังกายด้วย คนสมัยนี้ นั่งติดที่ อยู่ติดเก้าอี้ ป่วยง่ายตายเร็ว ลุกขึ้นมาขยับเอว ขยับหัวไหล่ จิตใจเบิกบาน